ดูครับเบียดปะทะมากยกแล้วเป็นยังไงนั่นแหละครับโอ้โห เข้าหลวมครับ โอ้โดนหมัดซ้ายหล่นเลยครับนับแปดแล้วครับ เนี่ยฮะ เดินเพลินครับโดนต่อยหล่นนับแปดไปแล้วครับเอาแล้วครับ ฟื้นหรือยังครับอานนท์ จะโดนอีกไหมครับกับปั้นซ้ายแม่นมากครับเดเลอ
นะครับดูดีชาวชาวต่างชาติที่ทำไมเขาทำน้ำหนักได้ดีจังโดนซ้ายครับเอาละครับเอาละครับของมันโดนกันได้ครับศอกขวาครับอานนท์อานนท์หมัดขวาไม่โดนครับแค่ย่อ
เอาละครับตอนนี้ตัดลำตัวอ่าเดเลอต้องหมุนมามุมนี้ครับต่อยหมัด
เข้ามุมครับไล่ต้อนครับลำตัวครับลำตัวขวาซ้ายขวาครับเอาเดินเลยมีลำตัวสลับใบหน้านะครับเอาโดนเบี่ยงหมัดฮุกซ้ายคอซ้ายดอกก็ไม่โดนลำตัวครับเดินเลยครับโอ้โหหน้าคว่ำลงไปครับ
โอ้นับขนาดนี้
ไม่น่าลุกแล้วครับโอ้โห
ลำตัวครับนี่ฮะ โอ้โดนโดนคางนี่ทนได้ครับแต่โดนท้องนี่ไม่ไหวแล้วครับนี่ครับจุกครับ
สาย สายลำตัว